นี่นะคะทุกคน จีจะพาพี่น้องไปเบิ่งสระอโนดาตแล้วก็ จะมีหลายผานะคะอยู่ตรงหนานะคะ เสาจักรยานนะคะ ย่างบ่ไหวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเรื่อยๆนะคะ ไปพอมองได้กับสิไทยพี่น้องเบิ่งนะคะไปน้ำกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะน้ำตก ทานสวรรค์นะคะ ไม่มีน้ำตกเลย ไม่มีน้ำตกเลยค่ะ อู้พี่น้องแห่งโคโลเลย เสียงน้ำ หน่อยแซะๆอยู่นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ ปั่นจักรยานมานะคะ ย่างบ่ไหวค่ะ น้ำตกบ่มีน้ำค่ะพี่น้องเฮาสิหลีกเลี่ยงพระไอ้น้ำตกเนาะ น้ำตกอโนดาตก็ไม่มีน้ำ นะคะกิสิว่าพี่น้องไป ตรงผาเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน ผาน้อยนะคะ โอ้ ปวดเข่า จอดรถกัน โอ้ หนัก พี่น้อง ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ผาจำศีลนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผาจำศีลค่ะพี่น้อง บรรยากาศนะคะ ว้าว โอ้ พี่น้อง นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ พี่น้องคะอยากให้พี่น้องได้มาเห็นของจริง สวยมากเลย ต่อมาก็จะเป็นผาหมากดูค่ะพี่น้องตรงที่เฮามาเบิงพระอาทิตย์ตกดินเมื่อวานนี้นะคะ ที่เกมาบ่ทันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หน้าผา สวยงามมาก นะคะ ว่านมาว่าท่านพระอาทิตย์ตกดินค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปกันต่อเลย จะเป็นล้างแปรค่ะพี่น้องแล้วก็ลงเขานะคะเพราะว่ากิจจะทำเวลาตอนนี้สี่โมงแล้วนะคะ อย่างมันแดด นี่นะคะทุกคน จักรยานมาขึ้นแล้วค่ะ ก็จะไปลงหลังเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะ ถ้าเราจะจับเวลาเบิ่งพี่น้องว่าตอนลงเราสิจะ ชั่วโมงนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งเคยมา ผู้พิชิตภูกระดึง เก๋สุวัตตา โอเคค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนกลับ